ครับคุณ
ลุงมาแล้วเนี่ยเขาร้องไห้ใหญ่เลย
คุณขอแจ้งคุณลุงนะครับที่เรียกน้องมาเพราะว่าน้องเขาไปโพสต์ว่า
ใช่ครับใช่
พูดง่ายๆคือเสียเหลี่ยมเด็กอ่ะ
ใช่
โอ้โห
ใช่ครับ
เหี้ยเอ้ย
เด็กสิบขวบไอ้เหี้ยโดนเด็กสิบขวบจับ
คุณลุงเขาชื่ออะไรวะ
เขารู้จักทุกคนเขารู้จักแก๊งเราด้วยนะไม่ไม่ไม่รู้ชื่อแต่เบอร์เขาหกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวลองโทรหาก่อน
เดี๋ยวกูไปเป็นรองรองผู้ช่วย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยรุ่นใหญ่
แต่วันนี้พี่ด็อปซัดเขาเละเลยครับ
จริงปะเนี่ย
ผมด่าเละเลยนะวันนี้ใช่หน้าสอนอ
เชี่ย
เรื่องแบบไม่ดูแลหลานไม่สั่งสอน
ใช่ผมบอกว่า
เอาซุนเลย
ไม่มีมารยาทเลยครับไอ้ด็อปบอกไม่มีมารยาทเลยครับ
เออเอออะไรก็ใช้แต่เงินฟาดเงินฟาดไม่มีมารยาทสอนลูกสอนหลานไม่เป็นไอ้บ้า
อย่างนี้เลยครับใช่
เลย
ใช่ครับใช่
คือนี่ครับที่ผมมาหาคุณตำรวจนะครับผมบอกว่าคุณตำรวจครับคือพวกผมแบบว่าสำนึกผิดแล้วหลังจากออกจากคุกเพราะว่าในนั้นนะพวกผมแบบว่าได้รับบทเรียนแล้วผมก็ได้พิมพ์ในติดเทรนไปว่าไออุ่นน้องรักพี่แต่พวกผมนะครับลำพังคนจนนะครับพ่อค้าลากหญ้าครับแบบว่าวันๆต้องหาเล่ขายของครับแล้วคุณแบบว่าไอ้ชั่วแบบเนี้ยคือพวกผมกลายเป็นคนไม่ดีทีเนี้ยครับใครจะซื้อสินค้าพวกผมอะครับเหมือนโดนติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโร
จริงเหรอไม่เห็นขายเลยในวันนี้ยังขับรถอยู่เลย
โอ้โห
แล้วผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปเลี้ยง
ไออุ่นถึงไปว่าเขาคนชั่วอย่างนั้นแหละครับเขาเมื่อเขาสำนึกผิดแล้วอ่ะ
ว่าใดอ่ะแค่เขาพูดแค่นี้ก็เชื่อแล้วเหรอทำไมกับเด็กน้อยไม่เชื่อหลักฐานได้
ผมส่งหลักฐานไปแล้วอ่ะ
เราผู้ปกครองโดนทนายผมเด้ เดี๋ยวดูเรื่องเดใครเป็นคนแจ้งครับเรื่องอะไรเนี่ยถึงเรียกตัวผมมาเนี่ย
หมิ่นประมาทบนพื้นที่สาธารณะ
ตรงไหนเอ่ยพื้นที่อะไรได้ข่าวว่าเป็นโซเชียลนะ
เนี่ยครับตำรวจโซเชียล ดี เอส ไอ
โซเชียลเราจะโพสอะไรก็ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ครับเพราะว่าในการโพสต์ของคุณมีการแท็กชื่อของพวกผมซึ่งมันเป็นการ
นี่คือการพาดพิง
กล่าวหาพูดถึงและเป็นการพาดพิงครับ
ทนายผมบอก
พาดพิงครับ
ไม่ไม่ได้
ถ้าคุณโพสต์ไอ้ชั่วแต่ว่าไม่แท็กผมอันเนี้ยผมเอาเรื่องไม่ได้ไง
ใช่
ใช่ครับ
คุณคุณแท็กเป็นชื่อมันเลยนะอันนี้
สรุปใครทนายสรุปคนโดนทำไมรู้สึกว่าคนโดนรู้เยอะกว่าทนาย
เอาเลยเขาเขาส่งเขาส่งข้อมูลมาให้นะครับ
ส่งข้อมูลได้
เสียใจขนาดนั้นได้เหรอ
ใช่ครับทำมาหากินไม่ได้เลยครับ
ก็ดีแล้วนี่
อ้าว อ้าว
เอ๊ะแต่ถ้าเกิดเขาโพสต์ถ้าเกิดเขาโพสต์ขายปูนเขาก็ขายไม่ได้นะเพราะเขาถูกมองเป็นคนชั่ว
จริงครับเมื่อกี้เขามีปูนด้วยเช็คหรือยังครับเนี่ย
อ่ะคนตรวจ
เช็คแล้วครับคุณตำรวจเขาเช็คหมดแล้วนะ
อ่ะเหรอ มีไหมเมื่อกี้คดีเมื่อกี้ไม่ปูนปะ
อ๋อเมื่อกี้ไม่มีนะ
ไม่มี
อ่ะแต่
กล่าวหาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยหัวเราะอะไรครับเมื่อกี้ยังร้องไห้เลยหัวเราะอะไรครับเนี่ย
ปูนนะ
กล่าวหาหรือเปล่าครับ
คุณตำรวจเขากล่าวหาอีกแล้วอ่ะ
จะเสียใจจะร้องไห้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอทางผมมาก่อนเด
คุณตำรวจครับเมื่อไหร่เราจะเริ่มแบบว่าทำคดีครับพวกผมเป็นผู้เสียหายผมต้องมารอโจรเหรอครับเนี่ย
แต่เมื่อกี้ผมก็รอนานนะคะแล้วที่เขาไป
รออะไรครับพวกผมโดนล็อกมือปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ แบบว่าไม่ทันตั้งตัวโทรศัพท์ก็โดนยึด
ความผมเสียเวลากับการทำมาหากินไปนานมาก
ใช่ครับเนี่ยเอาจริงๆผมต้องไปฟาร์มนะครับเนี่ยต้องทำมาหากินต้องขายของแต่ขายไม่ได้ครับตอนเนี้ย
โอ้
ใช่ครับเพราะว่ามีคนมากล่าวหาว่าพวกผมชั่ว
ยอมไม่ออกเลย
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรหรอกในฐานะประชาชนที่เข้ามาได้แค่สี่วัน แต่เอาเวลาไปทำไม้ต้องมาเสียเวลากับโจรกระจอกสองคนเนี้ยเหรอ
คุณตำรวจเขา
นี่ตำรวจครับนี่คุณตำรวจได้ยินไหมครับเนี่ย
กล่าวหาว่าเป็นโจรอีก
อุ้ยแต่ผมยังไม่ได้พูดชื่อเลยนะจีจะมีใครร้อนตัวไหมนะ
สองคนนี้ที่คุณมีประเด็นอยู่นะครับ
ก็สองคนอะใช้คำว่าสองคน
โอ้ยใครกันนะที่ทำแบบนั้นน่ะ ชั่วจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ย เสียเวลาวะประชาชนใหม่อย่างผมอ่ะ แทนที่จะได้ทำกินน่ะ ต้องมายืนทำโจงอย่างนั้นเหรอ
โห คือคุณอาจะบอกว่า
ต้องเขาก็ต้องทำมา
มีคนมายืนทำทรงอย่างนั้นนะครับแบบ
เออผมยังผมยังไม่ได้กล่าวถึงใครครับ อันนี้ผมพูดโดย
จริงครับจริง ผมเข้าใจครับผมเข้าใจคือแต่ว่าคุณไออุ่นก็ไปไปแท็กเขาไงครับแบบว่าไอไอช่วยอย่างเงี้ยก็
จริง
เขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจก็เลยเขาจะแบบว่า เอ่อ
ๆไม่แปลกหรอกครับ ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่กล่าวหา เขาคงไม่รู้สึกอะไร แต่พอเขาเป็นนะครับ เพราะนายเป็นนี่ ถ้านายไม่ได้เป็นนายจะรู้สึกเสียใจทำไมอ่ะเชียแค่พิมพ์ว่าไอ้ชั่วเอง
ประธานสักครู่นะ
คือก่อนหน้านี้พวกเราก็ทำไม่ดีมาไงติดคุกอะแต่เรากลับตัวกลับใจแล้วอะไม่เห็นต้องซ้ำเติมกันเลย
จริงเหรอ
สุจริต
ไม่เห็นต้องพูดในติดเทรนเลยอ่ะ
อะ
ก็จะรู้ได้ไงว่ากลับตัวจริงแล้วอ่ะเพิ่งจะออกมาจากคุกมันจะไวขนาดนั้นไง
เอ้าเราอยู่ในนั้นตั้งนาน
โหเห็นแป๊บเดียวก็ออกมาถ่ายรูปโชว์ด่าแล้ว นานอะไร
เราโชว์อะไรอะเราถ่ายรูปให้ที่บ้านเราไปรับ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่ คนลากย่าแบบเราอะกว่าที่บ้านจะมารับก็ต้องเหมารถจากบ้านนอกรถเมล์คันเก่า
พ่อแม่เราต้องขายควายตั้งสองตัวเพื่อประกันตัวเราอ่ะ
น่าสงสารจัง
เออ ถ้าเอาตามคดีอะครับของคุณอ่าชื่ออะไรนะครับคุณไออุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับถ้าเขาแจ้งความเนี้ยคุณไออุ่นจะโดนเป็นอ่าหมิ่นประมาทห้าพันสามสิบนาทีแต่ว่าในกรณีที่ว่าถ้าสมมติว่าเขา แบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าเขา เรียกค่าเสียหายอะครับหรือว่าเรียกให้คุณไออุ่นโพสต์ขอโทษอย่างเงี้ยค่าปรับจะหารสองกับเวลาก็หารสองครับ
แล้วผมผิดอะไร
อยู่ที่ว่า
เขาเป็นอย่างที่ผมกล่าวอ้างเหรอ
คุณ
ถ้านายเป็นคนดีนายจะเสียใจทำไม
ๆคุณแท็กชื่อทำไม ก็เสียใจที่ทำมาหากิน
แล้วคุณจะแท็กผมทำไมอ่ะ
และนายพูดถึงฉันด้วย
ไม่ได้ อะโดนแท็กชื่อ
นายบอกไออุ่นน้องดักฉันไม่ใช่น้องนายนะ
เอา ก็เราทักดีๆอ่ะก็เราอายุเยอะกว่าเราก็ต้องเป็นพี่ดิ
ฉันไม่อยากมีพี่เป็นโจร
อ่ะ
เราไม่ได้เป็นโจรนะ
คุณกล่าวหาลูกความผมเป็นโจรเหรอครับเนี่ย
คดีเก่าเราก็ไม่ได้ ลักพาตัวแกแกโดดขึ้นรถเรามา
ยังไม่ยอมรับคดีเก่าอีกเหรอ
ยอมรับไปแล้วนะครับ
รับอะไรอะติด
ฮะ
ว่าผมรับโทษไปแล้วนะ
คุกไปแล้ว
ยอมรับได้ดีไหม
ว่าผมโดนโทษไปแล้วนะครับ
ติดคุกไปแล้ว
ผมออกมาแล้วเนี่ยแล้วผมกลับใจแต่กลับว่าต้องมาโดนคำพูดแรงๆอย่าง
เออ
โอ้
เงี้ย ผมทำใจไม่ได้
กี้กี้ไปไปรับแขกตรงนู้นดิ
ผมทำใจไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปเล่นละครนะไม่เป็นไร
เจ๊กี้ ไปรับไปรับไปรับแขกตรงนู้น
เดี๋ยวพาไปเล่นละครนะ
โอ้โห
อยากออกช่องไหนบอก
โอ้ละครอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพาไปเล่นนะเดี๋ยวรอ
เสียใจจริงๆนะ
ก็เชื่อเดี๋ยวรอผู้ปกครองผมแป๊บหนึ่งนะ
ไม่รู้แล้วทำกับข้าวแล้วมา
ไปไปไปซะมึงอะ ดูอย่างสแกนที่หน้าเครียดหน้าแดงเอาหมดแล้ว โอเคครับคุณ
เครียดที่อะไรหน้าดำมาแต่ไกล
ลุงมาแล้วเนี่ยเขาร้องไห้ใหญ่เลย
คุณขอแจ้งคุณลุงนะครับที่เรียกน้องมาเพราะว่าน้องเขาไปโพสต์ว่าไอ้ชั่วแล้วก็แท็กคุณอาเพียวกับคุณอนันดาครับ
พอเขาพูดว่าไออุ่นน้องดัก
ผมเห็นแล้วครับ
ไอ้มัดมึงจะแทงที่เล่นตอนประชาชนอยู่ทำไม
ไออุ่นไม่ต้องพูดละเดี๋ยวลุงพูดเอง
ขโมยข้าวกู
ครับ
ที่มันก็ไปลากไปแทงที่อื่นสิวะ
คุณสอง
สวัสดี
อ่า
คนไม่พอใจใช่ไหมครับที่ที่หลานผมโพสต์
ครับคุณลุง
ไม่ใช่ไม่พอใจครับแต่ว่าหลังจากติดคุกออกมาครับเพราะผมก็กลับตัวกลับใจแล้วไงก็เลยทักทายแบบว่ามิตรไมตรีดีอะครับว่าไออุ่นน้องรักแต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกด่าแบบนั้นแต่พวกผมทำมาหากินแบบขายของค้าขายอะครับเพราะผมจะเอาหน้าเอาตาไหนไปขายใครได้ถ้าถูกด่าว่าเป็นคนชั่ว
จริงครับ
แล้วถ้า แล้วถ้าคนดีทำไมถึงติดคุกคดีลักพาตัวล่ะครับ
ก็ก่อนหน้านั้นติดคุกไปแล้ว
ผมขอถามแค่นี้
ผมไม่ได้ติด
ไงครับแล้วออกมากลับตัวกลับใจแล้วไงครับ
ข้อหาลักพาตัวนะ
ข้อหาอะไรครับ
ผมโดน
ข่มขู่ให้รู้สึกกลัวอะไรนั่นนะ
ใช่ครับให้รู้สึกอันตรายอะไรสักอย่างครับผมไม่ได้ลักพาตัวเลยอ่ะ
เอ่อ
อ๋อสวัสดีครับมีอะไรนะครับเนี่ย
คุณนักข่าวสมัครเล่นครับรบกวนมาทางนี้หน่อยครับ
ครับ
ช่วยทำข่าวให้ผมที คุณตำรวจครับ ผมขอจ่ายค่าเสียหายให้กับหลานผม
ครับผม
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการที่เด็กเพิ่งโดนลักพาตัวมาแล้วไปโพสต์คำว่าคนชั่วอันนี้ยอมรับผิดตรงๆครับ
อ่าถ้ายอมรับผิดนะครับคือมันจะมีสองกรณีครับคือน้องจะโดนค่าปรับห้าพันสามสิบนาทีเต็มๆกับให้อีกฝั่งเขาแค่แบบให้น้องให้น้องโพสต์ขอโทษอย่างเงี้ยครับค่าปรับจะหารสองเป็น
ไม่ขอโทษครับไม่ขอโทษครับจ่ายเต็มๆหักไปเต็มๆเลยครับ
ไม่ขอโทษ ถ้างั้นเอ่อ
คุณนักข่าวครับรบกวนทำข่าวให้ด้วยครับว่า
ขออนุญาต ขออนุญาตใส่บิลน้องก่อนนะ
ผู้ที่เคยกระทำผิด ไม่พอใจที่เด็กสิบขวบโพสต์ว่า คนชั่ว
ไอ้ลูกความผมเขาเขาไม่ได้ไม่พอใจนะครับเนี่ยเขาก็แบบ
รบกวนหน่อยครับคุณนักข่าว
เรียนว่าเขาเสียหายนะครับ
ใช่ครับเหมือนไม่ฟัง
ทำไปเลยครับไม่เป็นไรครับ เด็กผมผิดแน่นอนครับแต่ผมอยากผมอยากให้
เวลาตัวเองเป็นศาลเตี้ย
สังคมรับรู้ครับว่าเด็กสิบขวบโดนลักพาตัวแล้วมีคนไปแท็กหาเขาแล้วเขาบอกว่าคนชั่วแล้วก็โดนคนชั่วนั้นกลับมาเรียกตำรวจผมแค่อยากให้
ไม่ใช่ครับคุณคุณลุงต้อง
สังคมรับรู้
ไม่ใช่นะครับ
เข้าใจก่อนนะครับว่าพวกผมไม่ได้โดนข้อหาลักพาตัวนะครับ
โพสเลยครับนักข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนคุณลุงในสอนอเล็กก่อนก็ได้ครับ
พวกผม พวกผมไม่ได้โดนข้อหาลักพาตัวนะครับถ้างั้นถ้า
พวกคนชั่ว
ขออนุญาตใส่บิลก่อนนะครับห้าพันนะ
ได้เลย
A few moments later.
เออสามารถเอาผู้ปกครองขึ้นมานั่งด้วยได้แต่ถ้าเกิดผู้ปกครองเผลอพูดอะไรสักนิดนึงก็คือจะไม่ได้ค่าตัวของวันนั้นครับ
สภาพฟอร์ออนแล้ว
ของเทปนั้นนะครับ
ยังไงนะ
แต่ ก็สมมุติว่า ผมเชิญไอ้เจษไปออกรายการผมเนี่ยผมสามเอ้ยไอ้เจษก็สามารถเอาผู้ปกครองไปได้ก็คือพี่ใช่ไหม
อ่า อืม
แต่ว่าพี่อ่ะต้องนั่งอยู่บนรถแล้วห้ามพูดอะไรสักอย่างเลยครับ
ใช่นั่งได้อย่างเดียวห้ามพูด
อ่า
ก็คือพวกผมอาจจะแบบหลอกถามหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดพี่หลุดตอบหรืออะไรเงี้ยก็คือจะไม่ได้ค่าตัวครับ
อ่า
ใช่ครับแล้วเขาเนี่ยคุณลุงของน้องประชาชนคนนั้นนะครับเขาเขาเผลอหลุดตอบแบบว่าเพลินเลยอะครับ
อย่าใช้คำว่าไม่หลุดตอบใช้คำว่าพูดไม่หยุด
ใช่ครับแบบเพลินนะครับตอนแรกเขาก็นิ่งอยู่นะ
พูดทั้งทางเลย
ใช่เหรอ
แล้วเขาก็หลุดพูดมาแบบเยอะมากแล้วคราวนี้ผมก็เลยเอาไปส่งที่เดิมแล้วเขาก็ทวงค่าตัวผมก็เลยบอกว่าเออ ก็คือแจ้งไว้แล้วครับว่า ว่าว่ากฎของรายการเป็นอย่างนี้แล้วผมก็เลยกำลังจะขับออกมาแล้วน้องผู้หญิงเขาก็กระโดดขึ้นรถมาครับ แล้วเหมือนว่า
ใช่
เขาก็แบบว่าชวนพวกผมคุยอะครับแบบให้พวกผมตายใจเงี้ยขับไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาก็ไปแจ้งตำรวจส่งจี้ให้ตำรวจมาจับครับว่าแบบโดนลักพาตัว
เกมคาปั๊มน้ำมันอะ
ใช่ครับตามนั้นเลยครับ แล้วไม่มีเราไม่มีรูปหลักฐานอะไรเลยครับเพราะว่า
แล้วหลัง หลังจากไปสอนออันนี้แหละคือการถูกกระทำครั้งยิ่ง
ยังไง
ผมกับไอเพียวก็ไม่คิดอะไรไงระหว่างทางเราแบบว่าด้วยพิธีกรที่บริสุทธิ์ใจเราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้ระหว่างดำเนินรายการ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พอไปถึงสอนอปุ๊บไอ้หลวดมันยึดโทรศัพท์นี่กับเพียวไปก่อนเลยสองเครื่อง แต่ไอ้ฝั่งนั้นมีทั้งทนายมีทั้ง
อืม
ลุงผู้มีพระคุณอะไรไม่รู้อะโอ้โหหลักฐานมันมีเป็นสิบ
ใช่ครับ พอไปถึงสอนอ
ทั้ง
อืม
ไอเด็กด้านกลายเป็นเด็กเจ้าน้ำตาไปเลยครับ
ใช่กลายเป็นเด็กเจ้าลำตางเลยทั้งที่ตลอดทางแม่งเฮฮาอยู่แท้
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตาลุงนั้นก็กลายเป็นตาลุงหัวร้อน
นี่คือสองสองคนเองคือโดนจับเหรอ
ๆรออะไรติดคุกด้วย
รออะไรครับ
เฮ้ยเหี้ยนี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดใช่ไหม
เป็นเรื่องที่ถูก
มันเป็นเรื่องที่มันเป็นมันเป็นโจรไอ้กลุ่มนั้นมันเป็นโจร
ถูกใส่ร้ายครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเราแจ้งกับเขาแล้วว่าถ้าเกิดว่าผู้ปกครองพูดจะไม่ได้ค่าตัว
ถูกครับถูก
ถูก แต่เราไม่มีหลักฐานเพราะไอ้ผู้ปกครองนั้นมันพูดว่า ไหนหลักฐานครับ
ใช่ครับ
มีหลักฐานยืนยันไหมว่าตกลงกันไว้แบบนี้ลายลักษณ์อักษรก็ไม่มีมันพูดแบบนี้เลยในสน
ใช่ครับใช่
อ่า
พูดง่ายๆคือเสียเหลี่ยมเด็กอะ
ใช่
โอ้โหเหี้ย
ใช่ครับ
โอ้ย
เอ้ย
เด็กสิบขวบไอ้เฮียโดนเด็กสิบขวบจับ ไอ้
ออกคุกมา
เรียกตำรวจมาจับอะ
ป้าป้าไล่มันออกแก๊งเลยสองคนเนี้ยไป
พอออกคุกปุ๊บ ฮะ
ฮะ
ไปเร็วออกแก๊งเลย
แต่ว่าพวกผมไม่ทำให้ผิดหวังครับพวกผมสองคนเอาคืนครับ
เราเห็นมัน หึ ใช่
เฮ้ย
เอาคืนแล้ว
เออ
เฮียต้องงี้ดิวะ
เพราะว่ามันโพสต์มันโพสต์ติดเทรนปุ๊บพวกผมตอบกลับ ไอ้อุ่นน้องรักมันตอบกลับมาว่าไอ้ชั่วหนึ่งไอ้ชั่วสอง
ใช่ครับ พวกผมเลยไปแจ้งตำรวจ
พวกผมเลยไปแจ้งความซะหมิ่นประมาท
อ่า
ใช่ครับ
เป็นเรื่องเลยทีนี้มันเอาผู้ปกครองมันมาเถียงกันหน้าสอนอ
อ่า
ผู้ปกครองมันบ้าอำนาจผมเลยบอกผมถอนฟ้อง
ใช่ครับ
ผมไม่จบ เดี๋ยวเราไปเคลียร์กันนอกสอนอ
ใช่ครับ
อ่า
เราแบบว่าคือคู่กัดกัน
ใช่ครับ
ใช่ แล้วเมื่อเมื่อช่วงเย็นมีการแบบโพสต์ติดเทรนท้าทงท้าทายกัน
ใช่ครับเขาบอกว่ามาสี่อยากกลับหก
ใช่
โอ
มันชื่ออะไรไอ
คือเหมือนเขาจะเอา
้
คนนั้นมัน
จะเอาศพพวกผมไปด้วยอะไรเงี้ย
คนนั้นมันชื่ออะไร
ชื่อไออุ่น
ไออุ่น
เนี่ยนี่บอกว่ามีมีใจแค่ส่ง G แต่ถ้ามีแค่ สี่จี โพสต์ติดเทรนต่อไป มันตอบกลับมาว่าสุขุมวิทมี
<laughs>
ห้าจี แล้วนะรู้ยังมันบอกไง
ไอเด็กนี่มันเล่นลิ้นนี่หว่า
เออป้ามันบอกฟันน้ำนมอยากแลกฟันแท้อยู่อะ
นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> ไอ้เฮียเด็กนี่มันอยู่ที่ไหนวะ มันมาทำกับไอจี
ตอนนี้มันน่าจะไม่อยู่ละใช่ไหม
แอลแก๊งกูอย่างนี้ได้ไงเนี่ย คุณลุงเขาชื่ออะไรวะ
เขารู้จักทุกคนเขารู้จักแก๊งเราด้วยนะไม่ไม่ไม่รู้ชื่อแต่เบอร์เขาหกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่งเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
หน้าตาเขาเป็นยังไงรูปทรง
หน้าแก่หน้ากากแดง
แก่ครับ
หน้าแก่
แก่งำเหงือกเลยครับ
ใช่ผม
คาด
เหี้ย
ปัดเป๋
ว่า
เอ้ย
สีทอง
ปัดเป๋สีทองแก่งำเงือก
ใช่
ใช่ครับ
กูเดาไม่ออกเลยว่าใครแต่งตัวกันแต่งตัว
น่าจะ
โอ้โหสูตรขาวแอคเลยโกโก้
ใส่หน้ากาก ไอ้สีแดงๆอะครับไอ้ตรงปิดปากหน้ากากปิดปากอะครับ
ใช่
ผมว่าจะถอนออกมาอยู่ครับ
หมายถึงอะไรกากบาทแดงเหรอ
โว้ ว
หน้ากากปิดปากสีแดง
ใช่ใช่ครับ
ใช่สีแดง
มีแก๊งไหม
ไม่มีครับพี่
เขาบอกไม่มีใช่
แต่เขาเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโตเลยเหรอใช่ปะ
อืม แล้วอันนี้คือ
เขาบอกว่าเขาไม่มีแก๊งแต่เขาเป็นแบ็คของทุกแก๊งอ่ะคือน่า
โว
ใช่ครับใช่
จะทรงอิทธิพล้ แม้แต่ตำรวจเขายังซื้อได้อะวันเนี้ยคือตำรวจไม่ฟังพวกผมแม้แต่บาทเดียวแค่นั้น
เขาไม่มีแก๊ง เขาเบอร์อะไรนะเขาเบอร์อะไรนะ ติดเทรนเขาชื่ออะไรไอ้คุณลุงคนนั้นเขาตอบติดเทรนไหม
เขาไม่ค่อยตอบนะ
ไม่ตอบ
หกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เขาไม่เผยชื่อตัวเอง
หกสามเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
แต่ฟังเสียง
ใช่ใช่
เขาน่าจะชื่อ
ฟัง
อะอะไรลิลี่อะครับ
ลิลลี่อะไรลิลลี่วะ
เทลี่เหรอ
พาเพลี่พาลี่อะไรสักอย่างครับ
เทลี่นะ
ใน
แพรรี่
ใน อ่ะน่าจะใช่ครับ
แพรรี่เห
ลุงบ้า
แต่อะ
รอ
อะไรชื่อแพรรี่
แพรรี่น่าจะเป็นแบบทนายอะครับแต่คุณลุงที่เป็นมาเฟียผมไม่รู้ชื่ออะ
ลุงเฮียอะไรชื่อแบลลี่วะ
ในติดเทรนอะเขาแบบ คุณทนายอะครับที่เขาน่าจะชื่อแพรรี่
เคโซ
ไม่แต่แต่
อะไรสักอย่าง
เคโซ
เรื่องเนี้ยเนื่องจากว่าเขาเป็น
อืม
เรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ
ประชาชนใหม่ อันนี้เรื่องนี้จะไม่ถึงแก๊งโอเคไหมคือ
หกสาม
เดี๋ยวผมจะแบบว่า
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ต้องเท่ากันตอนนี้
มีอยู่แล้วเรื่องนี้
เอางี้ละกัน
ตอนนี้กวนผมมีสามคนละ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเป็นทนายของพวกคุณ
อ่ะเอาเลย
นี่
ได้ครับ
ป้าไป
ไงเอ็นโซเนี่ยทนาย
ไม่ไม่กูถอนกูถอนมึงถอน
โอ้โห
มึงให้ฟอร์ดไปไปเลย
ได้นะ
เดี๋ยวลองโทรหาก่อน
เดี๋ยวกูไปเป็นรองรองผู้ช่วยทนาย
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยรุ่นใหญ่ เหี้ย
อุ้ย
ไม่หรอก
นี่อ่ะ
เบอร์ขึ้นเบอร์ขึ้นในเบอร์ขึ้นเบอร์ขึ้นในโทรศัพท์กู
ชื่อขึ้นเลยเหรอพี่
ไอ้เหี้ย
ชื่อขึ้นเลยอะนะ
ชื่ออะไรอะป๋า
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ชื่ออะไรอะป๋า
ไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ไรสัตว์
ไม่
เหี้ยงานเข้าแล้วมึงมาคุยกับกูตรงนี้เลย
อะไรไอ้สัตว์เป็นเรื่องละทีนี้
โว้ ตายหาแล้ว
เหี้ยกูกดเบอร์ไปกูตกใจเลยกูจะบอกว่าคนเนี้ยกูเมม เมมโทรศัพท์ไว้ว่าชื่อพี่หน้ากากแดงเว้ย เขาคือคนที่
ใช่ครับใช่
คอยยืนอยู่ เขาคือคนที่คอยยืนอยู่หลังแก๊งเราอะ
ฮะ
คือเขาคือคนที่ไม่แสดงตัวตน ไม่ออกนามไม่มีใครรู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วไม่มีไม่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ข้อความสุดท้ายอ่ะเขาบอกว่า คือเราก็ไม่ต้องเกรงใจอะนะคือซัดได้เลยแต่เรื่องของแก๊งอ่ะพี่ก็ยังอยู่เบื้องหลังพวกเราอยู่เขาบอกไง
ใช่ครับคำนี้เลย
ใช่
ใช่
เขาแบบดูทรงรุ่นใหญ่จัดเลยครับ
คำนี้เลย
เพราะเขายืน
เรื่องของเราซัดได้เลย
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเราเราอ่ะไม่ได้แบบว่ามีประเด็นกับ
โอ้โห
สัตว์เอ้ย
ลุงเขาไงคือเรามีประเด็นกับหลานเขา
ใช่ครับ
แต่ลุงเขาปากแจ๋วไง
ใช่คือแก๊งแก๊งหลานเขาอะมีสี่คนแต่คือเหมือนลุงคนเนี้ยเขาเป็นแบบว่าตัวกลางไก่เกลี่ย
ใช่ครับ
คือคนเนี้ย
ใช่ประมาณนั้น
กูจะบอกว่าคนเนี้ยคือคนที่แบบว่าคอยแบบ support เราอยู่ไกลๆแล้วกัน คอยถามนู่นถามนี่คอยแบบไอ้นี่เราอยู่ไกลๆแต่เราอ่ะคือตัวกูอ่ะกูก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นใครเว้ยแล้วกูก็ไม่รู้ว่าเขาว่าชื่ออะไรเพราะเขาใช้ชีวิตแบบลึกลับอ่ะ
อ๋อ แต่วันนี้
เขาจะอยู่
แต่วันนี้
เขาจะอยู่ทุกที่ ที่เราคิดว่าเขาจะไม่อยู่อ่ะเราจะไปเจอเขาโดยบังเอิญ อย่างบางทีมึงจกปูนอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหม เขาอาจจะนั่งอยู่หลังกองปูนกองนั้นก็ได้เพราะกูก็เคยไปเจอเขา
เฮ้ย
<laughs>
เขาไปนั่งทำอะไรอะ
ไม่น่ากลัวเลยวะ
น่า
แต่วัน
ป๊า
กลัวจริง
นี้พี่ด็อปซัดเขาเละเลยครับหน้าหน้าสอ
จริงปะเนี่ย
ใช่ผมด่าเละเลยนะวันนี้ใช่หน้าสน
นอครับ
เชี่ย
เรเรื่องแบบไม่ดูแลหลานไม่สั่งสอนอะไรเงี้ยครับ
ผม ใช่ผมบอกว่าเนี่ยเลี้ยง
มึงเอาซุนเลย
ไม่มีมารยาทเลย
ดูหลานไม่ดี
สัตว์
ครับไอ้น้องบอกไม่มี
แม่งเอะ
โอ้โห
มารยาทเลยครับ
เออเอะอะอะไรก็ใช้แต่เงินฟาดเงินฟาดไม่มีมารยาทสอนลูกสอนหลานไม่เป็นไอ้บ้าอำนาจผม
เฮีย
อย่างนี้เลยครับ
ด่ายับ
อืม
ใช่ครับอย่างนี้เลยครับ
ไอสัตว์
เหี้ยเอ
เต็มระบบเลย
้ย
เฮีย งานเข้าแล้ว
แล้วผมพูดอยู่เขาพูดแทรกผมบอกว่ามีมารยาทไหมครับเดี๋ยวเอาหนังสือให้อ่านแม่งผมบอก
โอ้โห
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลย
เชี่ยแล้วเราต้องทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้วะเนี่ย
บอกไป
เหี้ย
แต่ลุงเขาบอก
แต่ว่าเหมือนเขาเงียบ
ไม่เป็นไรพี่ชอบไม่ถือเขาบอกเนี้ยอันนี้คือแบบที่คุยกันมา
ไอ้เหี้ยแล้วเราต้องจัดการเรื่องนี้สัตว์เมื่อกี้กูเบมเบอร์
เอาสุดเลย
เดี๋ยวต้อง
ไปกูแทบจะลบไม่ทัน
จัดการคนนั้น
เฮียกูโทรไปเมื่อกี้กูแทบจะกดวางไม่ทันแม่งขึ้นชื่อโล่มาเลย
มันมัดจุกแม่เองไงเพียว
เอาง่ายๆเขาขับมอไซค์ใช่ไหม
เหรอ
แต่ว่ามันผมสีม่วง
หน้ากากสีแดงใช่ไหมแ
โอ้โหคือ
ผมเห็นละ
ต่งตัวเหมือน biker ใช่ไหม
รถเขามาไม่ซ้ำเลยอะ
ผมไม่ถูกชะตากับมันละ
ใช่ครับ จำได้แค่หน้ากากแดงครับวันนี้เขาแต่งตัวใส่สูทแบบ
เออนั่นแหละ ตัวนั้นเลย
เออ
ตัวนั้นเลย
เต็มยศเลยครับ
มันมีมันมีแก๊งประชาชนใหม่อยู่ประมาณ
ใส่สูทเต็มยศด้วยแต่ว่าคือกูเป็นทนายให้พวกมึงได้แต่กูต้อง
อะไรนะ
ให้ผมไปรับบทเจ้าน้ำตาแทนมันไหม
ปลอมเสียงแล้วกูต้องปลอมตัววะ
เฮ้ย
เออ
สวย
เออเอาคืนแม่ง
เออจัดการ
แต่เขาไม่มีเบอร์เอนโซเนี่ยลองให้เอนเซอร์แบบว่าเป็น
เชื่อแต่ไม่
dealer ไหมแล้วก็ฟอร์ดเป็นทนายคือตอนเนี้ยเราต้องการคุยแบบว่า
ได้ ได้
คือเนี่ยคือไอ้แก๊งเด็กเขาเนี่ยคือแบบว่าก่อนออกไปเนี่ยเขาโพสต์แบบว่ารูปรูปท่าเตะด้วยเนี่ยดูดิในติดเทรน
คือเราต้อง บอกเขา บอกเขาว่าเดี๋ยวเราจะ นัดคุยกันก่อนที่จะเรื่องไปถึงเรื่องเรื่องต้องเกิดใหญ่แต่เราจะไม่เอาอาวุธไปสักชิ้นเลย
ใช่
ได้ครับ
เราบอกเขาเลยว่าเราจะไม่เอาอาวุธไปสักชิ้น
ถูกต้องนักเลง
วัยรุ่น
แต่ถ้าเกิดมีเรื่อง
วัดรุ่นรุ่นเลย
วัยรุ่นเมืองหนาว
ก็คือหมัดรุ่นๆอย่างเดียว
ไม่รู้วัยรุ่นเมืองหนาว
ได้
โอเค
ไม่ปั๊มเลือดไม่ปั๊มยา
แต่อันดับแรกนะกูว่าเราต้องไปแบบ
ไง
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่มันดูไม่เป็นพวกเราก่อน
เอ้ยเอ้ยใครวะ
ผมต้องปลอมตัวเลยเหรอ
เอ๊ะแต่ผมกับเพียวนี่คือเขาจำได้เลยคือทรงนี้แหละ
ขึ้นใจเลยครับ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่ก่อน เพราะว่าการเป็นทนายมันต้องสุขุมนิดนึง ไม่งั้นเขาจะไม่เชื่อถือ
ประเด็นคือ ไอ้เจ้าไอ้โจทย์มึงมันอยู่ในเมืองไหม
ไม่รู้แต่เมื่อกี้กูโทรไปไม่รู้กูโทรไปตื้อเดียวเมื่อกี้กูกดวางเลย ชื่อขึ้นโล่เลย
ไอ้เจ๊ไปสืบดิมันอยู่สุขุมไหม
ไอเด็กนั่นมันน่าจะไม่อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเหมือนมันโพสต์อันสุดท้ายบอกว่าพวกพวกพวกผมแบบตอบกลับช้าไม่รอแล้วอะไร
ตอนนั้นผมงัดบ้านอยู่
โอเค
มันแบบส่งสารท้ารบอะครับ
งั้นอย่างงี้
ใช่มันส่งสารท้ารบเลย
เดี๋ยว
ถุงงัดบ้านถุงละ ยี่สิบเค เอามาส่งลินที่แลนด์เลยด่วน
งั้นเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนตัวเป็นทนายก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
ฮัลโหล
นัดเจอกัน
เอาผมติดต่อไอ้ลุงนี่ไว้ก่อนไหม
ได้ติดต่อไปเลยติดต่อไปเลย เดี๋ยวผมมา